รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดับเบิลยู พี Energy จำกัดมหาชน ผู้จำหน่าย World Gas
สวัสดีเช้าวันเสาร์เปรี้ยวปากมาแล้วค่ะ วันนี้ขอกระตุ้นน้ำย่อยด้วยเมนูแซ่บๆซีดๆกันหน่อย เพราะเมืองไทยคือเมืองแห่งอาหารรสจัดจ้าน คนไทยกับเมนูเผ็ดๆแซ่บๆนั้นเป็นอะไรที่คู่กันคู่กัน และวันนี้ก็ขอชวนสองหนุ่มซ่า บุ๋นเปรมมาท้าพิสูจน์ความเผ็ดความแซ่บไม่รู้ว่าความหวานจะทำให้ความเผ็ดลดลงบ้างไหมนะ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บเปรี้ยวปากมาแล้ว
เปรี้ยวปากมาแล้
โอ้โห
ว
และวันนี้ครับเปรี้ยวปากของเราเอาใจเจ้าแม่สายแซบอย่างจอยเลย
ค่ะ โอ้โห แบบว่าถ้าสวยแซ่บถ้าสวยแซ่บถ้าสวยแซ่บเนี่ยขอให้บอกค่ะ
เฮ้ยมันไม่แรงไปใช่ป่ะ
แต่ว่าวันนี้นะคะ
ครับ
เรามีแขกรับเชิญค่ะ ที่เรียกได้ว่าเด็ดเผ็ดซีดกว่าเมนูทั้งหมดที่เรามีอีกค่ะ
เฮ้ย จริงไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเจอเขาเลยว่าเขาจะแบบเด็ดขนาดไหนอ่ะ น้องบุญกับน้องเปรมค่ะ
เอ๊ะ
สวัสดีครับพี่เต๋อสวัสดีพี่จอย
สวัสดีครับ สวัสดีครับเชิญตรงกลางเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเห็ด
สวัสดีครับแซ่บเลย
โอ้โหนี่ไง
เฮ้ยเฮ้ย
เอาด้วยเอาด้วยเอามาเอามา
แซ่บด้วยครับผมนี่
เฮ้ย ดูดูยิ่งกว่าจอยอีกอะ
ซึ่งความแซ่บความซีของเขานะครับไม่ธรรมดานะเพราะตอนนี้ซีรีส์ที่เล่นด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ด้ายแดง Until We Meet Again ใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ครับผม
ลิขสิทธิ์ถูกซื้อไปที่เกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นแล้วด้วย
ญี่ปุ่นใช่
โอ้ยเจ๋งมากเลยอะ
แต่มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะถามครับ
ค่ะ
ผมจะเปิดโอกาสให้คุณสองคนสารภาพมานะฮะ
เฮ้ย
คนใดคนหนึ่งในนี้ตื่นเต้นมากกับการมาออกรายการจนถึงขั้นทวีตเลย
ใครกันครับใครครับ
มีป่ะฮะ
บุญครับบุญ
เออ
เกิดอะไรขึ้นครับ
ก็คือ ตื่นเต้นครับอันนี้จริงบุญไม่เคยเล่นกับดาราผู้ใหญ่มาก่อนเลยก็คือ
โอ๊ยตายแล้ว
ดาราผู้ใหญ่ทั้งสองท่านที่มี
โอ้โห
<laughs> ดาราผู้ใหญ่
คุณนี่คือป้าจิ ส่วนผมคืออาตุเชาเฮ้ยเขามีโทรมาไหมเขามีโทรมาคุย
มีแต่ทักไลน์มาครับบอกว่า
ทักไลน์มาหาตื่น
ไลน์มา
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ตื่นเต้นได้ถ่ายกับ
เต้น ใช่ พี่เต๋อพี่จอย
เนี่ยอย่างงี้อย่างงี้อะไร
แต่ว่าไม่ต้องห่วงค่ะ
ครับ
เพราะว่า เราสองคนใจดีนะคะแล้วก็
ใช่ใช่
ใจดีครับ
เราไม่ได้ผู้ใหญ่มากค่ะ คือเราเราถือว่าเป็นรุ่นรุ่นเดียวกันดีกว่า แต่ว่าที่เราอยากรู้จริง
อ่ะ
ๆ เลยตอนนี้ค่ะ
อืม
ว่าแบบว่าสามารถที่จะแบบทานเมนูแบบแซ่บๆเด็ดซีดๆได้ไหมอ่ะ
อืม
ได้ไหม
สำหรับบุญก็พอทานได้ในระดับหนึ่งครับผมแต่
ค่ะ
ครับ
เมื่อในเมื่อมาออกรายการเปรี้ยวปากดีก็อยากลองพริกทุกชนิดที่แบบรายการเปรี้ยวปากจะจัดมาให้เลย
โอ้โห
โอ้สุดยอด
ครับได้หมด
ย
นับถือจิตใจ
เปรมเปรมอะคะ
ครับ
ผมเหรอแซ่บไม่แซ่บไม่รู้แต่ผมแซ่บแน่นอนครับ
เอ้
นี่สุดยอดครับ
ย
ไหนๆแล้วก็ได้แขกรับเชิญที่แบบเผ็ดซีดขนาดนี้แล้วนะครับธรรมดาไม่ได้ต้องมีแฮชแท็กด้วย
ก็คือแฮชแท็กบุญเปรมแซ่บกับเปรี้ยวปากครับ
บุญเปรมแซ่บกับเปรี้ยวปากครับผม
โอ
ผม
โอ้โหก็อย่าลืมมาไปแฮชแท็กกันนะครับบุญเปรมแซ่บกับเปรี้ยวปากวันนี้สนุก
้ ย ค่ะ
ใช่ครับผม
ทั้งวันแน่นอน
ครับ
และวันนี้นะครับจัดจ้านในย่านนี้พามาที่แรกนะครับจัดจ้านในย่านราชบูรณะแห่งนี้นะครับหมูตกครก
ค่ะ โอ้
หมูตกครกหมูตกครกจะเป็นไงอ่ะไปดูกันครับ
หมูตก
อาหารแบบว่าเด็ดเผ็ดซีดร้านแรกเลยนะคะ
อืม
ที่เราจะต้องพามาค่ะแน่นอนว่าต้องเป็นอาหารอีสานค่ะกับ
ฮะ ส้มตำยั่ว
ส้มตำยั่ว
ยั่ว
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 ยั่วจ้า
จ้า
จ้า
เออ
ร้านหมูตกครกเนี่ยมันเป็นชื่อเมนูด้วยนะซึ่งเมนูอยู่ตรงหน้านี่เองครับนี่คือหมูตกครก หมูตกครกเนี่ยเขาใช้คอหมูย่างคอหมูย่างที่แบบเหมือนย่างถ่านเลยแทนเส้นไปเลยนี่อ่ะลองดู
อ๋อ อืม ผมขอข้าวเหนียวหน่อยไหมฮะ
เออนะ
อืมต้องมีข้าวเหนียวกินกับส้มตำ
ข้าวเหนียว
เออ
ขอบคุณขอบคุณมากน้อง
อืม
นี่อะไรคือคนละกระติบเลยเหรอ
นี่ครับข้าวเหนียว
คนละกระติบไปเลย
เออ
ต้องคนละติ๊บครับคนอีสานจริง
คือ
อืม
จริงเหรอทำไม
ใช่
เนาะ
อ๋อด้วยคนอีสานใช่
เอ้ยอ่ะคนอีสาน
คน
ต้อง
ไหม
ใช่ป่ะ
อีสานนะ
พูดภาษาอีสานให้ฟังแล้วจริงๆ
เอาพูดบอกค่อยได้ตี้
เป็นยังไง
อืม
เป็นคนที่ไหนคะ
เป็นคนอุบลครับ
งอ
แมนแล้ว
แมนแมนแมน
แมนแล
ก็คือ
้ว
แมน
คนอุบลเขาต้องแบบใช้มือจ้ำข้าวเหนียว
จ้ำเหรอ
จ้ำ
จำ
จ้ำ
จุ้มเหรอ
ใช้คำว่าจำ
จ้ำข้าวเหนียวแล้วก็กิน
แซ่บมากเลย
เมื่อกี้ ผมแอบลองกินเมนูนี้ดูเมี่ยง
อืมครบเนาะ
เป็นไงคะ
กุ้ง
เป็นไงจ๊ะ
คือกุ้งเป็นตัวๆแล้วครับผมแล้วกินพร้อมกับเส้นหมี่ลวก
ค่ะ
ที่แบบม้วนมาเป็นคำๆครับผมว่าเขาจะมีน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้านคือ
อืม
ค่ะ
น้ำจิ้มเขาแซ่บมาก
อืม
แล้วนี้เห็ดอะไรอ่ะ
อะไรอะไร
อืมกรอบ
อันนี้เหรอฮะ
กรอบมาก
เห็ดโคนทอดน้ำปลาค่ะ
อืม
อืม
คือเขามีเคล็ดลับด้วยนะคะที่ทางร้านเนี่ยไม่อยากจะให้เป็นเคล็ดลับอีกต่อไปค่ะคือเขาจะเอาเห็ดโคนนะคะ
เฮ้ย ครับ
ทอดในน้ำมันเดือดๆใช้ไฟแรงๆนะคะให้มันเป็นแบบสีเหลืองแบบนี้เลยนะคะเหลือง
อืม อร่อย
อืม
ทองแบบนี้ค่ะจะทำให้เห็ดเนี่ยนะคะไม่อมน้ำมันแล้วก็กรอบนานค่ะ
อ
โอ้โหเด็ดืมากคือจริงๆแล้วการทำอาหารแต่ละเมนูนะครับการควบคุมไฟให้คงที่สม่ำเสมอในระหว่างการทำนี้ถือเป็นสิ่งสำคัญมาก
มใช่
ค่ะ
อย่างเห็ดโคนตัวนี้นะครับการจะทำให้มันอร่อยนะครับไฟที่ใช้นะครับต้องแรงได้มาตรฐานแล้วก็ปลอดภัยครับเห็ดถึงอร่อยขนาดนี้ยิ่งกินยิ่งเพลินเนาะ
เนาะ
อืมอร่อยจริงมัน
ไม่อมน้ำมันด้วย
นี่นี่แต่ว่ามีเมนูที่แบบประยุกต์ด้วยนะ
อืม
อย่างอันนี้ค่ะเป็นตำเตี๋ยวตำ
เตี๋ยว
อ๋อเตี๋ยว
คือเขาใส่เส้นเล็กอะแล้วก็ใส่แบบหมูกระจกอะไปทานด้วยกัน
เนี่ยเป็นก๋วยเตี๋ยว
อืม
คือสไตล์นี้เขาจะมีเป็นแบบเส้นหมี่กับตำหมูกรอบด้วย
น่ากินมาก
อืม
เส้นหมี่ตำหมูกรอบเหรอ
ใช่เหมือนเขาผสมผสานระหว่างก๋วยเตี๋ยวกับอาหารอีสาน
อ๋อ
อร่อยเนอะเป็นสไตล์ตำไทยอืม
น้องเปาเริ่มเหงื่อแตกนะให้เฮียช่วย
ค่ะ
ได้
ซับซับเหงื่อ
ดูแลดูแล
ได้เลย
ซะหน่อย
นิด
ฮะได้เลยได้เลยไม่มีปัญหา
เราจะมีทิชชู่ไหมครับ
ทิชชู่ไม่เอาข้าวเหนียว
เดี๋ยว มันจะไปจกข้าวเหนียวกินเดี๋ยว
อันนี้คือติดหน้าเลยนะ
โอ้
เออเอ้ยเขาก็น่ารักดีเนอะ
เปียกอยู่นะ
เออ
ทิชชู่เปียกอยู่นะ
โอ้โหเหลืองเลยอะ
ครับ
เตอเตอมีเหงื่อปะคะ
คุณไม่ต้องมาซับผมนะฮะแล้วนั่นข้าวเหนียวด้วยที่คุณถืออยู่
คือยังคามืออยู่เลย
ไม่ใช่ทิชชู่ด้วยฝากร้านดีกว่าครับ
ค่ะ
ถ้าใครต้องการความแซ่บนะครับจัดจ้านในย่านราชบูรณะนะครับต้องมาร้านนี้นะครับร้านหมูตกครกนะครับก็อยู่ที่ราชบูรณะนี่แหละครับขาเข้า
ค่ะ
อืม
อยู่ระหว่างซอยยี่สิบสี่กับยี่สิบสองนะครับหาไม่ยากเลยครับแล้วก็ร้านเปิด สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่มครับหยุดทุกวันจันทร์นะครับผม
พี่เต๋อเหงื่อแตกไหมครับ
เฮ้ย
แตกแตกเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยพี่เห็นมีเหงื่อมีมีเม็ดอยู่นะ
เหงื่อแตกไว้เท่าไหร่ทำไมกำข้าวเหนียว
ร่วมเช็คอินโดยธัญพืชตราไร่ทิพย์ สนับสนุนโดยโรงพยาบาลรามคำแหง
จัดจ้านในย่านนี้พามาจัดจ้านในย่านอโศกก็ต้องมาร้านนี้เลยครับร้านกะเพราตาแป๊ะซึ่งร้านนี้เนี่ยขึ้นชื่อมากกับความสไปซี่เผ็ด
โอ้การันตีความซีดเนาะ
โอ้โหสงสัยเผ็ดจริง
ซีดมาก
จริง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาหารได้พอดีเลยฮะ
อุ้ย โอ
ค่ะ
้
เสิร์ฟเลยคร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ับ
อันนี้คุณคุณคุณตาแปะอยู่ไหนครับเนี่ย
ขอบคุณครับ
ตาแป๊ะอยู่นี่ฮะตาแป๊ะอยู่นี่ครับผม
ฮะ
นี่คือตาแป๊ะเหรอฮะ
เดี๋ยว
ใช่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 ครับ
อุ้ย
ไม่เดี๋ยวก่อนเราเข้าใจว่าตาแป๊ะก็ต้องแบบเอออายุเยอะๆอะ
อายุเยอะ
เยอะ
ทำไมแบบเป็นสไตล์โอป้าขนาดนี้ทำไมต้องใช้ตาแป๊ะคะ
ก็ทำไมตาแป๊ะจะดูดูดีอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
เออนี่ไง
อันนั้นไม่เถียงทำไมต้องเป็นตาแป๊ะทำไมต้องใช้คำว่าตาด้วยอ่ะ
ตาแป๊ะ คือผมชื่อแป๊ะครับผม
ค่ะ
ครับ
ก็เลยเราก็เลยตั้งชื่อเก๋ๆคือว่าเป็นตาแป๊ะ
ที่บอกว่าเลเวลความเผ็ดเนี่ยเผ็ดขนาดไหนครับ
มันเลือกได้ไม่พริกก็ทานได้เผ็ดน้อยก็
ค่ะ
ครับ
ทานได้แต่ถ้าเกิดเราเฮ้ยเราอยากกินเผ็ดที่แบบโคตรเผ็ดเลยอะ
อ่า
อ่า
เราก็เลยมีอีกเมนูหนึ่งเมนูพิเศษ Carolina Reaper เราใส่เข้าไปมันเป็นพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกมันลง Guinness Book ไว้
ตอนเนี้ยสองคนเนี้ยเป็นยังไงบ้างคะ
เออ
เล่าสิ
เผ็ดเผ็ดเผ็ดไหมคะ
อันนี้อันนี้คือเผ็ดระดับไหนครับพี่แป๊ะ
อันนี้ระดับยังไม่ใช่เผ็ดสุดใช่ไหมครับ
อันนี้ อันนี้เผ็ดปกติของที่ร้านเลยครับ
อ๋อ
เป็นไงคะเผ็ดปกติ
เป็นไงฮะ
ซีดจริงครับผม
เอาซีดมาก
เออพี่ครับขอขอน้ำนะฮะไม่ไหว
โอ้ต้องขอแล้วนะ
ขอด้วยครับขอด้วย
อ่าไปอันนี้นี่นี่อันนี้เนี่ย
มาก
หมูแดง
ครับเอ๊ะให้ดีไหมนะ
อ่าดึงไว้นิดนึงดึงไว้นิดนึงฮะ
รอเล่นรอเล่น อ่าอันนี้อันนี้
ชอบอันนี้มากเลยอ่ะไม่เคยทานกะเพราที่แบบเนื้อหมูเป็นแบบนี้จริงๆรสชาติน้ำกะเพรามัน
อร่อยเนาะ
อยู่ข้างใน
เข้าไป
อืม
ใช่รสชาติซอสอะไรอ่ะมันแบบ
ใช่อยู่ข้างในเนื้อครับ
เนาะ
เข้มข้นมาก
อย่างอันนั้นครับเป็นหมูบะช่อคือเราเราชอบทานหมูบะช่ออยู่แล้วมันเป็นสูตรของที่คุณยายทำในต้มจืดให้เรากินตอนเด็กๆครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เราเสิร์ฟคู่กับข้าวครับตอนนี้เราเราช่วยเกษตรกรด้วยเราจะใช้
อืม ครับ
ข้าวหม่นหอมจากแม่ฮ่องสอนนะแล้วก็ตรงกลางเป็นตัวน้ำซุปครับเป็น
ค่ะ
ครับ
เป็นต้ม
อร่อยมาก อืม
หมูสับเกี่ยมบ๊วยก็คือต้มบ๊วยเค็มนั่นเอง
อืม โอ้แต่ผมว่าเผ็ดในระดับนี้คุณจอยว่าไงฮะ
คืออันนี้ถือว่า basic มากเลยสำหรับจอยมันแบบอยากจะชิมกะเพราที่แบบเผ็ดที่สุดในโลกว่ามันจะเผ็ดขนาดไหนอ่ะ
นี่นี่คนนี้คนนี้ นี่ไง อืม
อันนี้ขอเมนูหน่อยฮะ
อื
โอเคมาแล้วมาแล้ว
ม โอ้
อันนี้เป็นปลากระพงทอดครับผมเราปลากระพงไปทอดก่อนชิ้นใหญ่ๆ
โอ้
ตัวนี้ใส่พริกที่ชื่อว่า
ค่ะ
Carolina Reaper ครับ มันเป็นพริกที่ลง Guinness Book ว่ามันเผ็ดที่สุดในโลก
Carolina Reaper
โอ้
แต่ว่าจะทานกันง่ายๆ มันก็ไม่ใช่กะเพราตะแปะนะฮะ
เอาแล้ว
เราก็ต้องมีเกมเล่นกันนิดนึงอ่ะขออุปกรณ์หน่อยครับผม
ผมเริ่มกลัวแล้วเนี่ย
เกมวัดดวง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 เคยดูไหมฮะ
โอ้ ย
โห
ใน
กลัวจัง
มือผมเป็นอุปกรณ์การออกรางวัลนะฮะไม่ใช่
โอ้ย
จะมีอยู่สี่ลูกด้วยกัน
ครับ
ต้องทานหนึ่งคำสองคำสามคำแล้วลองดูนะครับว่าวันนี้ใครทำบุญกันมามากเท่าไหร่อ่ะให้น้องๆจับก่อนนะครับ
ถ้าเปาโดนเดี๋ยวเฮียเคลียร์เอง
โอ้
นี่
ย
จริงเหรอ
แมนป่ะ
หมุนก่อน
ไม่เราคือคนขอน้ำนะ เฮ้ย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 
เออสามสามสาม
สามคำ
คำโชว์กล้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียเคลียร์เองเดี๋ยวเฮียเคลียร์ของตัวเองด้วยสามคำของน้องของตัวเองด้วย
อ่าของตัวเองของตัวเองรับผิดชอบหน่อยฮะ
เนี่ยทำไมไม่จับอย่างเงี้ยคำเดียวก่อนซอฟเนี่ย
ขอหนึ่งคำ เอามือไปขอจับก่อน
ได้คำเดียว
โอ้โห
อันนั้นมีสิบคำ
เดี๋ยว เดี๋ยวไม่ต้องจับแล้วฮะเหลืออันเดียวฮะสองคำนะฮะ
สองคำ สองคนแบบมันรวมกันเป็นสี่คำใช่ไหมแบ่งคนละสองไหมล่ะอ่า
ก็คนละสองสองอ่ะ
เออเอาอย่างนี้เจ้าของด้วยดีกว่า
ชิวๆสไตล์ เฮ้ย
เออ
ไม่มันเป็นเหมือนกับเป็นกะเพราร่วมสามัคคีไง
โอเคฮะ
อ๋อ
เจ้าของด้วย
อ่าดมๆนะฮะมันจะมีกลิ่น
เฮ้ยมาค่ะพร้อมไหมคะ
อ่ะ เอาพร้อมไหมฮะพร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ
พร้อมฮะ
โอเคเอาเริ่มครับผม
เฮ้ยเฮ้ย
ตะอึกตะอึก
คืออะไรเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เออมันมาแล้ว
บางคนทานเผ็ดแล้วก็จะสะอึกครับ
ไม่เท่าไหร่นะ
เอ้ยมันเป็นความเผ็ดที่แปลกมากเลยอ่ะ
มันเริ่มมา แล้วมันค่อยๆมาแบบ
ใช่ครับมัน
ใช่
ผมคำที่สองได้เลยคุณจอยคำเดียวใช่ป่ะฮะ
มา
แต่เธอจะกินนี่
อันนั้นเก่ง
คำที่สองนะฮะคำที่สองเอาเริ่มครับผม
ความรู้สึกของคุณตอนนี้คืออะไรคะ
เออมันเกินคำว่าสุดไปแล้ว ตอนแรกที่กินเข้าไปมันมันเหมือนจะไม่เผ็ด
โอ้
พอเคี้ยวไปสักประมาณสี่ห้าคำเนาะ มันจี๊ดขึ้นมาเลยครับ
คุณเป็นไงคะ
โอเคฮะ
เฮ้ยโอเคอยู่ฮะ
เฮ้ยเหมือนน้องช็อตไปเลยอ่ะ
ไม่ใช่แค่น้องหรอกจอย
ไม่แค่บุญแล้วล่ะ
กะเพราเด็ดเผ็ดซีดแบบนี้นะครับ ขออนุญาตเสียงอ่อยนิดนึงก็ใครอยากฝึกกลืนไฟอยากอะไรเงี้ยลองลองลองจากนี้ก่อนอ่ะคุณแป๊ะครับตาแป๊ะฝากร้านนิดนึงครับผม
ได้ครับก็กะเพราตะแปะอยู่ที่อโศกนะครับหลังตึกชิโนไทยตรงข้ามกับปราสาทมิตรพลาซ่านะครับเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับหยุดวันอาทิตย์หนึ่งวันนะครับตั้งแต่
อืม
สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่มนะครับ
โห
โอ้ครับ
อร่อยมากอยากให้มาแบบว่าเผ็ดซีดด้วยกันเลยนะคะแต่ตอนนี้มีสาวแซ่บอีกคนนึงค่ะเขามีอะไรมาฝากเราในช่วงเปรี้ยวปากอยากแชร์ค่ะ
ครับ อืม เฮ้ยเหรอ ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
ออรู้สึกว่าโรคหัวใจเนี่ยเป็นภาวะใกล้ตัวที่อันตรายมากๆเลยนะคะออเลยอยากทราบค่ะว่าเราจะมีวิธีสังเกตสัญญาณอันตรายของภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันยังไงได้บ้างเหรอคะ
จริงๆ แล้วเนี่ยคือตัวภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันเนี่ยนะครับเป็นกลุ่มอาการอย่างหนึ่งซึ่งตัวอาการทั้งหลายเนี่ยที่จะแสดงเริ่มต้นเนี่ย เยอะที่สุดเนี่ยคืออาการหอบเหนื่อยเยอะขึ้นกว่าเดิม ที่เหลือลงมาเนี่ยก็คืออาจจะมีอาการแน่นหน้าอกบ้างในบางคนครับแล้วก็เป็นอาการขาบวมตัวบวมเยอะขึ้น หรือมีอาการที่นอนตอนกลางคืนเนี่ยนอนราบไม่ได้แล้วต้องตื่นขึ้นมาหอบเหนื่อยเยอะขึ้นกว่าเดิม สาเหตุที่เจอกันเยอะที่สุดเส้นเลือดหัวใจเนี่ยมันตีบตันเฉียบพลันขึ้นมา วิธีการป้องกันนะครับหลักๆแล้วเนี่ยคือมันขึ้นชื่อว่ามันเป็นภาวะเฉียบพลันนะครับ เพราะฉะนั้นอาการนำแสดงก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีมาชัดเจนได้มากบ้าง เพราะว่าพวกโรคหัวใจเนี่ยเวลามันเกิดมันเกิดทันที คือการลดความเสี่ยงต่างๆ ที่ทำให้เกิดขึ้นมากกว่า นอกจากเรื่องของตัวอายุและเพศเนี่ยที่เราไม่สามารถควบคุมได้แล้วเนี่ยก็จะมีในเรื่องของตัวภาวะโรคประจำตัวต่างๆ อย่างเช่นโรคความดันโรคเบาหวานนะครับแล้วก็โรคไขมันเป็น สาม โรคหลักที่ทำให้เกิดภาวะเหล่านี้เยอะขึ้นกว่าเดิม ที่เหลือเนี่ยคือจะเป็นเรื่องของตัวบุหรี่ หรือไม่ก็เป็นในกลุ่มปัจจุบันเนี่ยก็คือพวกฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ทั้งหลาย
วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆสำหรับความรู้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ และแน่นอนค่ะ ถ้าพูดถึงเมนูแซ่บซีดในพุทธศักราชนี้ก็หนีไม่พ้น เมนูยำ และถ้าจัดจ้านในย่านบรรทัดทองก็ต้องร้านนี้เลย Monster ยำ ที่ลูกค้าแน่นไม่ขาดสายตั้งแต่เปิดร้าน แซ่บเวอร์แบบนี้เปรี้ยวปากต้องมาพิสูจน์หน่อยแล้วล่ะจ้า
ลีลาขนาดนี้เนี่ยผมว่าต้องแซ่บจัดจ้านถึงใจแน่นอน
ลองชิม
ใช่แล้ว
ลองชิมนะ
ก่อนชิมแนะนำร้านก่อนนะกับร้าน Monster ยำของเรา
สวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีพี่บีด้วย
สวัสดีพี่บีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ซึ่งร้าน Monster ยำนี่ถือว่าจัดจ้านในย่านบรรทัดทองเลย
ระหว่างยำกับเราเนี่ยอะไรที่มันแซ่บกว่ากันคะ
มันต้องกินคู่กันค่ะ
โอ้ตายแล้ว
เอาอย่างนี้ดีไหมคะ เดี๋ยวเราลองมาทำแข่งขันกันดูไหม
ได้แน่นอนครับผมอยู่กับทีมอีสานอยู่แล้ว
เอามา
มาดิ
เออ ตั้งชื่อทีมมาตั้งชื่อทีม
ยำ
ยำบุญเปรมบุญบุญเปรม
เปรมบุญ
บุญเปรม
บุญเปรมก็ได้
ยำบุญเปรม
อ่า เรามาดูฝั่งนี้ดีกว่า ชื่อต้องเจ๋งแน่นอน
ซอยยำเต๋อค่ะ
เฮ้ย มันโดนเหมือนเราโดนกระทืบเลยอ่ะ
ห้านาทีนะสี่สามสองเริ่มเลย
ไม่อร่อย
สองนาทีสุดท้าย
ตายแล้วตายแล้ว
หมูยอยังไม่ลงเขาลงหมูยอแล้ว
มะนาวเลยอย่าเพิ่งไล่มะนาวยอไปกัน
เขาหมูยอมันซ่อนเลย
นี่นี่เรามีเรามีสำรอง
นี่เธอไปแอบเอาไข่แดงเค็มมาจากไหน
เปล่าเปล่าเปล่า
ฮะมันอุตส่าห์ซ่อนแล้วเธอไปแอบเอาไข่แดงเค็มมาจากไหน
ห้า สี่สาม
เอ้ย ยำหมูยอบุญเปรมครับผม
ยำหมูยอบุญเปรมได้ได้
ของผมยำหมูยอไข่แดงสับแดงเดช อืมโอ้โหไม่ได้เลยเนาะ
อร่อย
ดูนะ
อร่อย
กินกินแล้วมองหน้าน้องอะอร่อยมาก
โอ้
ทำไมสั่น ดูดูหน้า
เงียบเงียบ
นะครับเอาดี
ที่อร่อยเด็ดทีมนั้นคือ
เฮ้ยทำไมคุณทำหน้าแบบนี้
น้องเป็นน้องโ
เกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้เรากินเองนะ
อันนี้คือเผ็ดอันนี้คือเผ็ดมาก
จริงไหมเนี่ยคุณบอกให้ผมเพิ่มพริกไง
มาเต๋อตามมาเลยจ้าเต๋อ มาเต๋อคนแพ้เต๋อคนแพ้ตามมา
แพ้เสิร์ฟดีๆหน่อยนะคะ
เออเต๋อ
ทางนี้ครับทางนี้น้องทางนี้ทางนี้
อันนี้ยำรวมมอนสเตอร์ยำรวมมอนสเตอร์ไข่แดง
อันนี้อันนี้ได้แล้วครับเมนูนี้ครับ
เสร็จแล้วไปล้างจานต่อด้วยนะ
คุณแพ้อยู่กับผม
ถ้าแม่บางทีเราอยู่ทีมนี้แล้ว
ทำอะไรไหนคือจอยยำเต๋อละฮะ
พี่พี่จ๋าแนะนำหน่อยจ้ามีเยอะมากเลย
โอเคค่ะ อันนี้คือยำรวมมอนสเตอร์ไข่แดงเค็มนะคะ
ที่เห็นตอนแรกไปแล้วเครื่องแน่นมาก
เครื่องแน่นอันนี้นะคะยำหมูยอ
ยำหมูยอ
ที่เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทุกคนมาแล้วต้องกิน
หมูยอ
เฮ้ยหมูยออร่อยเนาะ
ใช่เหมือนแป้งไม่เหมือน
ไม่มีแป้งเลย
อันนี้ยำหอยแครง
ชอบมาก
นะคะ แล้วก็อันนี้ยำคนละชั้นนะคะ ก็คือหมูสามชั้นทอด
นะคะ
คือเรามีเวลาในการทอดนะคะ ว่าแบบต้องทอดกี่นาทีอะไรเงี้ยเพื่อให้ความกรอบของมันอยู่ได้นาน
คือมันมีความกรอบแล้วก็รสชาติมันแบบเข้มข้นนะคือแบบพอมันผสมกับรสชาติของน้ำยำเข้าไปอะครับมันแบบมันพอดีเลยลงตัวมากเลยอะ
อันนี้ยำไข่มอนสเตอร์นะคะ ก็จะมีความคล้ายไข่เยี่ยวม้า
นะ
คะไข่มอนสเตอร์จะเป็นไข่เยี่ยวม้าสีทอง อีกเมนูอันนี้
อันนี้อันนี้
หมูคลุกถั่นก็เป็นหมูคลุกกับข้าวคั่วเกิดเผ็ดเกิดรสชาติจัดจ้านเกินไปอะค่ะ เรามีน้ำเก๊กฮวย ซึ่งเก๊กฮวยของเราทำเอง
โอ้โหแซ่บแบบถึงใจขนาดนี้นะครับ วันนี้ทางรายการของเราก็มีผลิตภัณฑ์ปรุงอาหารตราเด็กสมบูรณ์ใส่ใจทุกหยดเพื่อคุณและคนที่คุณรักนะครับ มามอบให้กับทางร้านเพื่อเพิ่มความอร่อยด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ
ก็เดี๋ยวรบกวนให้พี่บีฝากร้านกับทางรายการนะครับ
โอเคค่ะ ก็ร้านมอนเตอร์ยำสามย่านนะคะ อยู่ตรงข้ามสเตเดียมวัน ขับรถมาทางถนนบรรทัดทองนะคะ จะเจอร้านเลยค่ะ อยู่ริมถนนซ้ายมือ
มากันได้นะคะที่ Monster ยำสามย่านค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่บีค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากมากค่ะ
อยากให้คุณผู้ชมมาอร่อยแบบพวกเราบ้างนะคะ เข้าไปร่วมสนุกได้ค่ะที่ Facebook เปรี้ยวปากนะคะ เข้าไปกดไลค์แชร์แล้วก็คอมเมนต์ว่าเมนูไหนเป็นเมนูที่ขายดีที่สุดนะคะ จะได้รับ voucher มาทานฟรีๆที่ร้าน Monster ยำค่ะ
ตอนนี้เรามาพูดคุยกับสองหนุ่มกันบ้างดีกว่านะครับ
ครับผม
เป็นไงบ้างกับกระแสตอบรับที่ตอนนี้แบบกำลังแบบกำลังโด่งดังเลยกำลังแบบฮอตฮิตติดลมมากกับซีรีส์ของเรา
ไม่คิดว่าจะมาได้ถึงขนาดนี้ครับผม แล้วพอแบบเริ่มเปิดตัว อี พี หนึ่งครั้งแรกก็คือเต็มโรง พันแปดร้อย ที่ก็คือเต็มหมดเลยนะคือ เราตื่นเต้นมาก แล้วพอแบบเราฉายจบก็คือ feedback กลับมาดีมาก ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับมากๆที่แบบคอย support เราตลอ
ค่ะ
ก็ดีใจครับที่มีแฟนคลับแบบคอยติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนาะ
เออแล้วอย่างเปรมมีวิธีการสร้างความสนิทสนมกับบุ๋นยังไงที่แบบว่าทำให้คนดูรู้สึกว่าเฮ้ยแบบจิ้นอินขนาดเนี้ยมีไหม
ก็
อยู่ด้วยกันทุกวันนะ
อยู่ด้วยกันบ่อยเพราะว่าพี่เขาก็แบบไม่ใช่สนิทแบบแค่ในกองแต่ว่าแบบนอกชีวิตจริงก็สนิทอะไรเงี้ยได้ไปเที่ยวไปนู่นไปนี่อะไรด้วยกันเลยนะครับชวนกันเล่นออกกำลังกายอะไรเงี้ย
ใช่
วันนี้ต้องขอบคุณเปรมกับบุญมากเลยนะครับ ที่มาร่วมสนุกกับเรานะ
ค่ะ
เช่น
ครับ
แต่ขอฟังเพลงนิดนึงเนาะ
กัน
เออใช
เออเราเป็น่ปิดท้ายรายการด้วยเพลงของเขาดีไหม
เราลาไปพร้อมกับเพลงเพลงนี้เลยนะครับ
ค่ะพวกเราสี่คนลาไปก่อนค่ะ สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีคร
ค่ะ
ครับ
ับ
พร้อมกันค่ะ
หลับตายังคงเป็นภาพเธอเอาช่วยลองหน่อยไม่รู้ทำไมและเพราะอะไรแค่เจอเธอคนนี้ หรือว่าเราเคยพบกันในวันที่ผ่านมา แค่เพียงสบสายตาใจมันก็เปลี่ยนไป มันคุ้นเคยโดยไม่ตั้งใจอาจเคยพบกันในวันใดเมื่อวันนั้น ทำให้ฉัน กลับมาได้เจอกลับมารักเธออีกครั้ง หนึ่ง
เย้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เปรี้ยวปากเสาร์หน้าพาไปสูดโอโซนใกล้กรุงที่บางกระเจ้า อัปเดตแลนด์มาร์คใหม่สุดชิค แล้วไปชิมข้าวหมกไก่เจ้าดัง ปิดท้ายเดินชิลถ่ายรูปเก๋ๆในสวนห้ามพลาดเลยนะคะ